เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่ม ตอน เคล็ดลับของท่านผู้ว่าชัชชาติ ทำอย่างไรถึงสำเร็จโชคดีและมีความสุข สวัสดีคนกรุงเทพเก็บหีบแล้ว สกลทีนั่งแดกแห้วร่อยฉิบหาย อัศวินก็ดาบหักปลดลงไป ส่วนชัชชาติได้เป็นใหญ่ในปฐพี กลอนตอนนี้มีความสุขยุคหกห้า รอเก้าปีใต้บาทาแก๊งพวกผี บักห่านตูบยึดอำนาจอ้างทำดี ไอ้ห่านป้อมเอาปืนจี้คดีดัง ส่วนชัชชาติโดนคุมตัวแล้วคุมหัว โหดเหลือเกินฉากน่ากลัวเสียวสันหลัง ในถุงมืดมองไม่เห็นโลกแทบพัง แต่ก็รอดคืนบัลลังก์นั่งบัญชา วิสัยทัศน์การทำป้ายตอนหาเสียง แสนลุ่มลึกไร้คนเถียงแต่เข้าท่า ก๊อปปี้เลยอัศวินแก่ชรา ส่วนที่เหลือก็เป็นบ้าแอบลอกเลียน มาวันนี้จะมาอ่านบทความเก่า ที่ชัชชาติเคยเขียนเล่ากลั่นจากเสียน มาแนะนำให้โอวาทแก่นักเรียน เด็กม หกอยากเป็นเซียนเข้ามาฟัง เอาฟังนะกลอนวันนี้ไม่ยาวมาก ทำอย่างไรจะกู๊ดลักมีความหวัง ทำอย่างไรมีความสุขและมีตัง ท่านผู้ว่าเคยสอนสั่งฟังได้เลย เมื่อวานผมได้มีโอกาสไปพูดในงานวันเกียรติยศ ที่จัดให้น้องๆชั้นม หก รุ่น ยี่สิบแปด ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะไม่บ่อย ที่จะมีโอกาสมาพูดให้นักเรียนม.ปลายฟัง และน้องๆก็นั่งกันตัวตรง เรียบร้อยเป็นทางการมาก โดยทั่วไปแล้วเราก็คงต้องอวยพร ให้น้องๆทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จ และมีความสุขมากๆในชีวิตที่กำลังจะก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัย แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งทั้งหมดดังกล่าว น้องต้องทำด้วยตัวเองคนอื่นมาทำให้มาอวยพรให้ไม่ได้ ผมเลยขอเล่าเคล็ดไม่ลับในชีวิตของตัวเอง ที่อาจจะช่วยน้องๆในสามเรื่องต่อไปนี้ หนึ่ง ทำอย่างไรให้โชคดี สอง ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ สาม ทำอย่างไรให้มีความสุข แต่ก็บอกน้องๆว่า อันนี้มาจากประสบการณ์ของผม อย่าเพิ่งเชื่อ ต้องลองคิดไตร่ตรองด้วยตัวเองด้วย สิ่งที่ผมเชื่อว่าจะช่วยให้เราสะสมจุดดีๆได้คือ ความอยากรู้อยากเห็น ต้องสนใจแสวงหาความรู้ใหม่ตลอดเวลา ทั้งทางลึกหรือเรื่องที่เราเชี่ยวชาญ และทางกว้างหรือเรื่องอื่นที่ไม่ตรงกับสาขาของเรา เช่น ความเหลื่อมล้ำประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเงิน การที่เรารู้ในหลายๆด้านทำให้เราเข้าใจปัญหาและตัดสินใจได้ดีขึ้น เราหาความรู้ได้จากการอ่านการฟัง การเรียนออนไลน์การทำกิจกรรมการพูดคุย มีทางมากมายให้เราแสวงหาความรู้ใหม่ๆได้ อย่างผมชอบอ่านหนังสือ ก็ใช้การอ่านช่วยสะสมจุดเพิ่มในชีวิต เคยมีคนถามว่าทำอย่างไรถึงชอบอ่านหนังสือ ผมตอบว่า ให้อ่านในสิ่งที่คุณรัก จนคุณรักการอ่าน สมัยเด็กๆผมชอบอ่านการ์ตูน อ่านพลนิกรกิมหงวน อ่านต่วยตูนสกุลไทย อ่านไปเรื่อยจนรักการอ่านมาถึงปัจจุบัน เคล็ดไม่ลับของชัชชาติข้อที่หนึ่งทำอย่างไรให้โชคดี ชีวิตผมดูแล้วเหมือนจะค่อนข้างโชคดี เรียนหนังสือดีจบวิศวะจุฬา แล้วได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทเอก กลับมาเป็นอาจารย์ เป็นรัฐมนตรีเป็น ซี อี โอ บริษัท ผมชอบคำพูดของเอเลียดคิปโชเก นักวิ่งมาราธอนชาวเคนยา เจ้าของสถิติมาราธอนต่ำกว่าสองชั่วโมงคนแรกของมนุษยชาติ ที่กล่าวไว้ว่า
Make discipline your lifestyle. Discipline is not a one-time event. Self-discipline is like building your muscle. It's like going to the gym. You cannot go to the gym today and build your muscle. You should get a program and go slowly by slowly. That's the way to build your muscle, and that's the way you can have discipline. Only the disciplined ones are free in life. If you aren't disciplined, you are a slave to your moods. You are a slave to your passions. That's a fact.
แปลเป็นไทยได้ว่า คนที่มีวินัยเท่านั้นถึงจะมีอิสระในชีวิต ถ้าไม่มีวินัย คุณจะตกเป็นทาสของอารมณ์ การมีวินัยในตนเองเหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อ ที่ต้องใช้เวลาสะสมทำต่อเนื่องไม่ใช่แค่ทำไปวันสองวันหรือแค่ครั้งเดียว ต้องมีการวางโปรแกรมและดำเนินการสร้างกล้ามเนื้อไปอย่างช้าๆ ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป นั่นล่ะคือการสร้างวินัย วินัยจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาตนเอง และเป็นอิสระที่จะสามารถเลือกทางเดินที่เราฝันได้ ผมขอยกคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ที่เคยพูดไว้เมื่อปี สองพันห้า ในงานรับปริญญาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ดังนี้
You can't connect the dots looking forward. You can only connect them looking backward. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future.
หรือแปลเป็นไทยได้ว่า เราไม่สามารถต่อจุดในชีวิตโดยมองไปข้างหน้าได้ เราสามารถต่อจุดโดยมองย้อนกลับไปข้างหลังเท่านั้น ดังนั้นเราต้องเชื่อมั่นว่าจุดเหล่านี้ที่เรามี จะมีทางที่เชื่อมต่อกันได้ในอนาคต ชีวิตเราคือการสะสมและการต่อจุด เพื่อให้เป็นคำตอบ เป็นทางออกสำหรับเรื่องต่างๆในชีวิต จุดในความหมายนี้คือความรู้และประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ยิ่งเราสะสมจุดไว้เยอะ เราก็มีโอกาสจะต่อจุดให้เป็นคำตอบต่างๆได้มากขึ้น ถ้าเรามีแค่สองจุด เราก็ทำได้แต่ลากเส้นตรง และที่สำคัญ เราไม่สามารถไปเอาจุดในอนาคตที่เรายังไม่มี มาสร้างคำตอบในปัจจุบันได้ ดังนั้นกึ๋นของเรา ขึ้นกับว่าเรามีจำนวนและคุณภาพของจุดที่เราสะสมไว้แค่ไหน เคล็ดลับของชัชชาติข้อที่สอง ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ผมเองตอนเริ่มงาน ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนั้นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เอแบคโพลก็ประกาศว่า นายชัชชาติสิทธิพันธ์นำอันดับหนึ่งของรัฐมนตรีโลกลืม ประชาชนไม่รู้จักร้อยละ สามสิบแปดจุดหนึ่ง จากผลสำรวจของ เอแบคโพล หนังสือพิมพ์ยังบอกว่าหนาวแน่ ปัญหาคืออะไร ผมว่าส่วนหนึ่งของปัญหาที่สำคัญคือการสื่อสาร การทำงานของผมมันก็เหมือนเดิมมาตลอด แต่ผมสื่อสารสิ่งที่เราทำไม่เป็น จนกระทั่งเหมือนโชคช่วยพลิกชะตาชีวิต คือมีรูปผมที่ถือถุงแกง ใส่ชุดวิ่งเดินเท้าเปล่าตอนไปใส่บาตรวัดหลวงปู่ดุลที่จังหวัดสุรินทร์ พร้อมกับฉายารัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ซึ่งก็มาแบบงงๆขำๆ แต่ก็ทำให้เกิดเป็นช่องทางที่ทำให้เราสามารถสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น มีคนเข้ามาดู เฟซบุ๊ก มากขึ้น และเราเข้าใจวิธีการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่น้องๆต้องฝึกไว้ให้ดีในอนาคตคือ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าเราตั้งใจทำงานเพียงใด แต่ถ้าเราสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้ โอกาสประสบความสำเร็จจะน้อยลง นอกจากนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสื่อสาร คือ ความไว้วางใจ ถ้าเราได้รับความไว้วางใจแล้ว จะทำให้การสื่อสารของเราทำได้ง่ายขึ้น ความไว้วางใจเกิดขึ้นจากองค์ประกอบสองส่วนคือ หนึ่ง ตัวตนความประพฤติ สอง ความสามารถ หรือพูดง่ายๆคือความดีและความเก่งเราต้องมีทั้งสองส่วนถึงจะได้รับความไว้วางใจ ถ้าเราเก่งเรื่องงานแต่นิสัยเราเห็นแก่ตัว ก็ยากที่คนอื่นจะไว้ใจเรา หรือถ้าเราเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น แต่เราไม่มีความสามารถในงานที่เราทำ โอกาสที่คนอื่นจะไว้ใจเราก็น้อยลง ผมคิดว่าในหลายๆครั้ง ความไว้วางใจมีค่ามากกว่าความรักเสียอีกความรักบางทีมันเหมือนจะเป็นอัตโนมัติ เป็นแนวถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก แต่ความไว้วางใจนั้น มันเป็นผลจากการกระทำของเรา ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ มันจะเกิดเฉพาะกับคนที่คู่ควรเท่านั้น ดังนั้น ชีวิตเราต้องสร้างและรักษาความไว้วางใจให้ดีที่สุด การประสบความสำเร็จในชีวิตคือต้องสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างและรักษาความไว้วางใจให้ดีที่สุด ผมเชื่อว่าความพยายามสำคัญกว่าพรสวรรค์ เราสามารถปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญวาสนาหรือแล้วแต่เวรกรรม เหมือนบทกวีของวิลเลียมเฮนรี่ที่กล่าวว่า เราเป็นเจ้านายของชะตาชีวิต เราเป็นกัปตันของจิตวิญญาณ ความสำเร็จต่างๆที่ได้มา เป็นเพราะเราสะสมหาความรู้ประสบการณ์หรือสะสมจุดในชีวิต ทำให้เรามีมุมมองต่างๆที่กว้างทันสมัย และสุดท้ายแล้วเราก็มีโอกาสที่จะเจอกับโชคดี เพราะความโชคดีมีสมการคือ ความโชคดีเท่ากับการเตรียมพร้อมบวกโอกาส ถ้าโอกาสมีแต่เราไม่พร้อม หรือไม่มีจุดสะสมไว้ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นโชคดีได้ เคล็ดลับของชัชชาติข้อที่สามทำอย่างไรให้มีความสุข ที่ผ่านมาสังคมเราเน้นที่ตัวเองมากขึ้น เราเอาตัวเราเองเป็นที่ตั้ง ความต้องการของเราเป็นที่ตั้ง ความสุขของตัวเราเป็นที่ตั้ง แต่สังคมที่ดีและมีความสุขแบบยั่งยืนนั้น น่าจะเป็นสังคมที่ทุกคนช่วยกันดูแลกันและกัน แบ่งปันความสุขให้กันและกัน ถ้าเราไปดูงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธานีชัยวัฒน์ ที่ศึกษาค่านิยมที่พ่อแม่สอนลูกสามอย่างคืออะไร ในประเทศที่กำลังพัฒนา รวมถึงประเทศไทย จะเน้นสามเรื่องคือ เชื่อฟังผู้ใหญ่ มีระเบียบวินัย เรียนหนังสือสูงสูง แต่สำหรับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว จะเน้นสามเรื่องคือ เคารพสิทธิสาธารณะ รับฟังความเห็นคนอื่น ช่วยเหลือคนแปลกหน้า สามข้อแรกเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่สามข้อหลังก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน การที่เราจะมีความสุขในอนาคตได้ เราควรจะต้องเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นให้มากขึ้น ไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวเอง แต่ควรต้องคิดถึงและเข้าใจคนอื่นในสังคมด้วย ถ้าเรามีความเข้าใจแล้วความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อแบ่งปันก็จะตามมา ถ้าเราทำแบบนี้ได้ สังคมจะขัดแย้งกันน้อยลง เราน่าจะหันมาฟังกันและเข้าใจกันมากขึ้น และสังคมน่าจะมีความสุขขึ้น มันเป็นเรื่องไม่ง่ายแต่เราก็ควรจะกล้าฝัน และทุกอย่างเริ่มได้ที่ตัวเรา สรุปสามเรื่องที่เล่าให้น้องๆฟังคือ หนึ่ง ทำอย่างไรให้โชคดี โชคดีเท่ากับการเตรียมพร้อมบวกโอกาส ความอยากรู้อยากเห็นระเบียบวินัย Growth Mindset สอง ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ สื่อสารให้เป็นสร้างและรักษาความไว้วางใจให้ดีที่สุด สาม ทำอย่างไรให้มีความสุข เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเห็นอกเห็นใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันคนอื่นๆในสังคม ขอให้น้องๆม.ปลายทุกคน มีพลังและกำลังใจที่เข้มแข็งในการก้าวเดินต่อไปในอนาคตที่เราเลือกนะครับ ถึงแม้บางคนจะพลาดหวังรู้สึกท้อแท้ แต่ขออย่ายอมแพ้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นเพิ่มจุดในชีวิต แล้วสักวันหนึ่งเราต่อจุดในชีวิตได้สำเร็จได้ตามที่หวังครับ จบตอนเคล็ดลับของท่านผู้ว่าชัชชาติทำอย่างไรถึงสำเร็จโชคดีและมีความสุข